สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีมีนนะคะ ประจำวันที่ 18 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเงินการงานและความรักรวมไปถึงสุขภาพนะคะของชาวราศีมีน แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนั้นนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของJirarpharchannelทาง YouTube ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ทราบว่าท่านอยู่ราศีอะไร ก็อย่าลืมนะคะ ส่งวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ต้องมีเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะ ก็จะได้ผูกดวงวางลัคนาให้ค่ะ ท่านก็เอาลัคนาตรงนี้นะคะ ไปฟังในคลิปให้ตรงกับชีวิตของท่านมากที่สุดเลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพยากรณ์ดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงของวันที่ 18 ถึงวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 โดยนำเอาราศีมีนค่ะ มาพยากรณ์กับดวงดาวที่โคจรในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมค่ะจะต้องนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ปรับกับดวงของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ดาวพระพฤหัสซึ่งหมายถึงตัวตนของชาวราศีมีน รวมไปถึงเรื่องการงานด้วยนะคะ โคจรเข้าไปอยู่ในภพโชคลาภดาวดวงนี้เขาเดินโคจรผิดปกติค่ะ คือโคจรถอยหลังนะคะ เข้ามาตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนั้นนะคะ ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยมีงานหรือยังไม่มีงานที่จะทำเลยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นช่วงที่ดีค่ะ ที่ท่านจะได้มีงานเข้ามานะคะ หรือบางท่านที่มีงานอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็มีเกณฑ์การปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การงานนั้นเพื่อ ผลประโยชน์หรือเพื่อหารายได้หรือเพื่อรายได้ที่จะเข้ามานั่นเองค่ะการงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ เรื่องต่อไปเราก็มาดูในเรื่องการเงินเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 18 นะคะ ไปจนถึงวันที่ 20 ตุลาคมนั้นนะคะ ดาวการเงินของชาวราศีมีนยังโคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะ ก็ไม่เสียหายยังได้ตำแหน่งที่ดีด้วยก็หมายถึงว่าก็อาจจะได้เงินจากหุ้นส่วนนะคะ หรือคู่ครองหรือบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเล่นหุ้น ก็ยังถือว่าช่วงนี้ได้เงินอยู่นะคะ ในระยะเวลา 3 วันนั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้บางท่านนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปนายหน้าตัวแทนนั้นนะคะ ก็ยังไปได้ตำแหน่งที่ดีก็หมายถึงว่าก็ยังได้เงินจากตรงนี้อยู่นะคะ แต่ในเรื่องของการซื้อมาขายไปก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยค่ะ อาจจะมี การทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ในเรื่องของผลประโยชน์นั่นเองนะคะ แต่พอมาวันที่ 20 ตุลาเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ ก็คือ 31 ตุลานั้น ดาวการเงินโคจรไปอยู่ในจุดที่เสียแล้วนะคะ ก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ ท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่เข้ามาก็ต้องบริหารการเงินให้ดีๆนะคะ ไม่นั้นก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างแน่นอนเลยค่ะ ในเรื่องต่อไปที่สำคัญอีกเช่นกันนะคะ ก็คือเรื่องของความรักหรือความผูกพันความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงนี้นะคะ ดาวคู่ครองก็ยังได้ตำแหน่งที่ดีอยู่ หมายความว่าคู่ครองก็ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่าลืมนะคะ ท่านผู้ชมชาวราศีมีนต้องใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของ การเจรจาพูดคุยอะไรให้นึกถึงความรู้สึกของ คู่ครองหรือคนรักด้วยนะคะ เพราะมีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ให้ชาวราศีมีนให้ใจเย็นๆนะคะ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะเพราะว่าจะเห็นได้ว่านะคะในช่วงประมาณวันที่ 30 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวคู่ครองก็โคจรไปอยู่ในเรือนมรณะบางท่านนะคะ คู่ครองก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือบางท่านคู่ครองอาจจะแยกกันอยู่กับเราชั่วระยะเวลาหนึ่ง หรือคู่ครองของเรา บางครั้งนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรทำนองนี้นะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะ เราก็มาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ในช่วงระยะวันที่ 18 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนั้นนะคะ ชาวราศีมีนก็ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของหัวใจ ความดันสูงนะคะ และก็อีกเรื่องนะคะ ก็คือแผลในปากนะคะ อาจจะเจ็บปากเจ็บลิ้น เจ็บคออะไรทำนองนี้นะคะ อย่างไรถ้ามีอาการต่างๆ ก็ต้องไปหาคุณหมอดูแลสุขภาพนะคะ จากการพยากรณ์ชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าท่านผู้ชมชาวราศีมีนมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการงาน ส่วนการเงินนะคะ ช่วงต้นๆนะคะ คือวันที่ 18 จนถึงวันที่ 20 นั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องให้ใจเย็นๆนะคะระวังจะมีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งกับหุ้นส่วนคู่ครอง หรือเพศตรงกันข้ามนะคะส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะคะ ก็ต้องให้บริหารการเงินให้ดีๆค่ะ ไม่งั้นก็ทุกอย่างก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ จากการพยากรณ์ที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ